สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะมา เล่าแชร์ประสบการณ์นะว่าจูนซื้อ Tab S6 มาเนี่ย มันดียังไงบ้าง คือจูนจะเล่าให้ฟังก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยจูนใช้เป็น Apple เนาะ Apple Gen 6 128 GB ใส่ซิมได้ ตอนที่จูนใช้ Apple นะ คือจูนมีโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ที่เป็น Android อย่างเงี้ย เวลาจูนจะเอาข้อมูลจาก Apple ไปใส่ คอมหรือไปใส่โทรศัพท์น่ะ จูนต้องแบบงม จูนต้องโหลดแอป คือมันยุ่งยากมากอะ มันยุ่งยากมาก มันขนย้ายยาก มันแบบ แอป Apple มันก็ จะโหลดอะไรมาอะไรเงี้ย ก็คือก็จะต้องเสียตังค์ใช่ไหม แต่ถามว่ามันแบบดีไหม มันก็ดีนะแบบแอปพลิเคชันเขาจะเสถียรมากเลยอะ แต่จุดประสงค์ของจูนคือจูนเอามาทำคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ จูนใช้โปรแกรม KineMaster เนาะ เนี่ย โปรแกรม จูนเนี่ยจะชอบขีดเขียน ไอ iPad ของจูนอะ Gen 6 อะมันก็ขีดได้นะ มันก็ขีดได้ แต่เวลาที่เรา ทำ layer หลายๆ layer นะคะ เนี่ย อย่างเช่นแบบเนี้ย เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย สมมุติเราเขียนหลายๆ layer ก็เขียนอีก แล้วก็เขียนอีก แล้วก็เขียนอีก อย่างเงี้ย เขาเขียนแบบ หลายๆ layer อย่างเงี้ย สีส้มๆเยอะๆอะ ซ้อนๆทับกันเยอะๆอะ ขีดเขียนบนหน้าจอเวลาทำคลิปใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันหลุดออกอะ มันหลุดออกจาก แอป KineMaster ตลอดเลยอะ ก็คือ จูนก็เลยไปลองทำในคอม จูนก็เลยใช้ Premiere ไปเลย แต่ว่า Premiere Pro เนี่ย คอมมันก็ไม่ถนัดใช้ปากกาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ จูนก็เลยต้องใช้เป็น iPad มันสะดวกมากๆเลย แล้วพอใช้ iPad เนี่ย มันใช้สร้าง layer วาดเขียนอะไรไม่ได้เยอะ เลยนะ Gen 6 อะ คือมันหลุดออกหลุดออก ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบนี้ไหมนะ แต่จูนเป็น จูนก็เลยตัดสินใจเลยว่ามัน แล้วจูนเคยทำคลิปยาวๆประมาณ 30 นาทีเนี่ย หลุดจนแบบ โอ้โห แบบมันอดไม่ได้แล้วทำเป็นเดือนอะ เพราะว่ามันหลุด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 ต้องแบบ งม ต้องอดทนสุดๆอะ กว่าจะได้ คลิปมานะคะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเจ้านี่ เขาบอกว่าคุณสมบัติของ Tab S6 เนี่ย มันจะเหมือนกับ Samsung Galaxy Note 10 เลยใช่ไหมคะ ข้างในมันนะระบบมันนะแล้วจูนอะเป็นคนที่ใช้ Note 9 อยู่แล้ว แล้วจูนใช้ Note 9 ว่างใช้ Note 9 แบบสร้าง layer ของ KineMaster น่ะ สร้าง layer ในโทรศัพท์ Note 9 อ่ะ สร้างได้ คือแบบลื่นมากอะแบบใช้วาดรูปอะไร ตัดต่อวิดีโอแบบลื่นมากเลย Note 9 จูนก็เลยว่าโอ้โหถ้า Note 10 นะถ้าจูนได้ Note 10 มานะยิ่งลื่นแต่มันจอเล็กไงจูนก็เลยต้องไปซื้อจอใหญ่มา ซึ่งเป็นตัวนี้ ก็เป็นตัว ใส่ซิมได้ด้วยนะคะ คือมันคุ้มค่ามากรักมากอะ จูนขาย iPad Gen 6 128 GB ไปประมาณ 14,000 ใช่ไหมคะ ก็ประกาศวันเดียวได้ขายเลยอะ ก็ไปซื้อเจ้านี่มา 20,000 ใน Shopee นะ เนี่ยก็ได้ไอ้นี่เคสซื้อมา 300 ใน Shopee อันนี้ปากกากับ เจ้าตัว S6 นี่ก็ประมาณ 20,000 เนี่ยก็ใช้มาได้ หลายอาทิตย์แล้วอะ ก็แบบรักมากอะเวลาเราโอนถ่ายข้อมูลใช่ไหมจูนก็จะโอนจากโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์อันนี้เป็นเครื่อง Note 9 อัดวิดีโอแล้วก็จะโอนมาตัดต่อในเครื่องนี้ คือแป๊บเดียวอะใช้บลูทูธอะไรแบบง่ายมากสะดวกมากค่ะแบบ ขนย้ายรูปเข้าคอมอย่างเงี้ย คือชีวิต ทำดีมากทำอะไรได้เร็วขึ้นตอนใช้ Apple เราอาจจะไม่เก่งไม่เซียนไงแล้วก็ มันไม่ถนัดอะไม่ถนัดไม่ชอบอะไรที่มันต้องโหลดนู่นโหลดนี่เพื่อที่จะมาโอนย้าย Apple ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะคะ คือถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอามาตัดต่อวิดีโอ เขียน layer เยอะๆ เจ้าเนี่ยสเปคดีมากค่ะ คือถ้าใครจะเอามาวาดเขียนแบบ เวลาอัดวิดีโอนะ เลิศกว่า Gen 6 นะ ถ้าจูนเคยใช้มานะ แต่ถ้าใคร มีประสบการณ์อะไรยังไงก็มาแชร์กันได้ค่ะ วันนี้ก็
มีข้อหนึ่งที่จูนชอบของ Tab
ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
S6 ก็คือ การที่มันใส่ซิมได้ มันก็จะสะดวกเวลาที่เราจะ สมัครโปรเน็ตมากๆเลยนะคะ ส่วนที่จูนไม่ค่อยชอบของ Tab S6 ก็คือ ปากกา ของเขาเนี่ยมันจะจับยากกว่า ของ Apple Pencil นะคะ จูนชอบจับปากกา Apple Pencil มากกว่า มันถนัดมือ เพราะปากกาของ Apple Pencil เนี่ยมันจะเป็น กลมอะ แล้วมันก็จะเขียนง่าย มันเหมือนเขียนปากกาจริงๆ แต่เวลาที่เราใช้ ปากกาของ Tab S6 อะ มันจะเป็นแบนๆ ไม่ค่อยถนัดมือ ก็เป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละ รุ่นนะคะ ก็ลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจดูนะคะ ว่าเรารับได้แค่ไหน ก็ขอลาไปก่อนค่ะ